มาออกงานแต่งหน้าปุ๊บจิ๋วขึ้นทันที คือเป็นกันไหมคะ เจลลี่รสจิ๋วเพิ่งเคยเห็น มันมีด้วยเหรอเนี่ย คือหลายคนที่มาแต่งหน้ากับแอนเนี่ยคือจะมีปัญหากันแบบนี้เยอะมากก็คือว่าคือใช้ชีวิตอยู่ตั้งนานจิ๋วไม่ขึ้น แต่พอจะมาออกงานแต่งหน้าปุ๊บจิ๋วขึ้นทันที คือเป็นกันไหมคะ ทีนี้แอนก็เลยอยากจะบอกว่า อย่ารอให้จิ๋วนะปุดขึ้นมาก่อนเพราะไม่งั้นจะทำให้แต่งยากมาก ทุกคนต้องพยายามดูแลตัวเองกันก่อนที่จะถึงวันสำคัญ คือพยายามดูแลตัวเองอยู่เรื่อยๆในทุกๆวัน นี่เลยจ้าสำหรับใครที่ต้องการที่จะแต่งหน้าในวันรับปริญญาไปงานแต่งหรือว่าแต่งงานเอง หรือว่าไปออกเดทลองกินตัวนี้ต่อเนื่องหอมมาก น้องคือเจลลี่มีซิงค์หรือเจลลี่รสจิ๋วของเรานั่นเอง อร่อยมาก ถ้ากินซองได้ฉันกินซองไปแล้ว คือตัวเนี้ยนะเขามีส่วนผสมของ zinc แล้วก็มีสารสกัดจากกีวี ceramide คอลลาเจน ไนอาซินาไมด์และวิตามิน B3 ก็คือแบบเยอะมากทุกคนให้ดูให้ชัด กินง่ายเหมือนขนม แล้วคือยังไง น้ำตาล 0%เธอเราก็จะไม่รู้สึกผิดค่ะเวลากิน เพื่อนแนะนำนะให้กินวันละ1ซอง คือจะกินช่วงเช้าหรือช่วงแบบระหว่างวันก็ได้ แล้วคือหาซื้อได้ง่ายมากจากทุกคน เพียงแค่เดินไปร้าน7ทุกสาขา อยู่ในโซนตู้แช่ ไปหยิบมาเลยแค่ซองละ 20 บาทคุ้ม หน้าดีไม่ต้องพึ่งโชค แต่เพราะมีเจลลี่มีซิงค์ดูแลก่อนจิ๋วมา บ๊ายบาย